รถเจ็ดที่นั่งที่หลายๆคนตามหานะรถคลาสสิกตลอดกาลนะครับแล้วราคาวันนี้ไม่เกินแสนกว่าบาทนะครับห้ามพลาดรถเข้าใหม่ของเรานะครับผม ISUZU Adventure นะครับได้รุ่น สามจุดศูนย์ เลยนะครับเป็นตัวไทยรุ่งด้วยนะครับผมได้สีอัลมอนด์นะครับเป็นสีน้ำตาลอมทองนะครับสวยงามมากๆนะครับราคาวันนี้ผมตั้งเพียงแค่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์อยู่ที่ สามแสน โลนะครับผมสภาพกริบๆรอบคันเลยนะครับสวยยังไงครับพาไปชมไฟด้านหน้านะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Isuzu คันนี้เลยนะครับผมดีไซน์ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ใสกริ้งเลยนะครับผมไฟไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับผมไฟเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมเส้นคู่ตัดอย่างนี้นะครับมีโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสภาพภายนอกรอบตัวของเขานะครับเดิมๆนะครับได้ยางมิชลินเลยนะครับได้ดิสเบรกด้วยนะครับผมคู่หน้ากันเลยนะครับและคันนี้ก็ได้ rack ของ วี อาร์ เค ด้วยนะครับผมเป็น rack คุณภาพดีแน่นอนครับเป็นแบรนด์ วี อาร์ เค ติดตลาดติดรถหลายๆคันแล้วนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้ระยะยาวอยู่แล้วนะครับผมเป็นรถปี ศูนย์สี่ ที่ยังสวยงามอยู่เลยนะครับสภาพแบบว่ากิ๊บๆเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีนะครับตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเขียนระบุชัดเจน Adventure Master นะครับเป็นมีโลโก้ไทยรุ่งด้วยนะครับผมเป็นรุ่น Limited ของไทยรุ่งนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสภาพข้างหลังก็ไฟแดงเดิมๆมันเป็น แอล อี ดี สวยๆนะครับสภาพรอบคันไม่มีริ้วรอยเลยดีกว่านะครับสีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับผมจะสอนวิธีการเอาเจ้าตัวนี้ดึงออกนะครับว่าทำยังไงนะครับเราเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะครับผมมันต้องดึงที่ตัวเหล็กตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับผมตรงนี้เลยนะครับสอดมือเข้าไปดึงมาหาตัวแรงๆนะครับแล้วก็ผลักออกไปนะครับแค่นี้เองนะครับค่อนข้างง่ายนะครับผมไม่มีเสียงดังอะไรใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาเปิดท้ายให้ดูกันเลยนะครับว่าสภาพดียังไงสวยยังไงนะครับมาดูที่น็อตยึดเลยนะครับผมไม่เคยโดนถอดมาเลยนะครับสวยๆเนียนๆตานะครับเดิมๆมาดูที่ด้านขวากันเลยนะครับไม่มีการโดนถอดมาแน่นอนนะครับเป็นรถปี ศูนย์สี่ ก็จริงนะครับแต่ว่าเนื้อตัวของเขาเนี่ยไม่เคยผ่านสมรภูมิอะไรมาเลยนะครับ ใช้แบบตามสภาพเรียวๆนะครับแล้วก็รักษารถมากๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ราคาวันนี้เหลือแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแล้วก็ได้สภาพเดิมๆเดิมๆนะครับผมพาไปดูสภาพภายในกันต่อครับผมเข้ามานั่งที่ driver seat นะครับผมห้องผู้โดยสารคนขับแล้วนะครับสภาพภายในนะครับให้ดูกันเลยนะครับไม่ได้โม้นะครับมันสวยมันเนียนตามันกริบมันมันไม่รู้จะติตรงไหนเลยนะครับกับรถปี ศูนย์สี่ คันนี้นะครับผมเป็นรถที่แบบว่ารักษาดีมากๆนะครับ แผงคอนโซลกลางได้ลายวอลนัทสีน้ำตาลด้วยนะครับผมตัดกับสีออกน้ำตาลเนื้อๆหน่อยนะครับผมสีตัดกันแล้วลงตัวตัดกันแล้วดูคลาสสิกมากๆเลยนะครับมีวิทยุใส่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้ดีแน่นอนเป็น ยู เอส บี ด้วยนะครับมีนาฬิกาบอกตรงนี้ครับมาดูสภาพเบาะกันเลยนะครับคันนี้สภาพเบาะเดิมๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพเบาะดีแน่นอนนะครับเนี่ยดูเส้นตรงเส้นด้ายอะไรของเขาไม่เคยโดนนั่งหรือว่าใช้งานแบบหนักๆมาแน่นอนนะครับเป็นรถเก่าที่ยังเก่าอยู่แน่นอนนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเดิมๆนะฮะเป็นพวงมาลัยแบบว่าสี ชาชาสีเทาๆหน่อยนะครับผมได้ได้เดิมๆไม่มีการขาดไม่มีการรุ่ยเลยมีโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับสวยงามเนียนตามากๆเลขไมล์อยู่ที่ สามแสน กว่าโลนะครับผมเป็นไมล์แท้แน่นอน แล้วก็ได้รถสภาพดีๆไปใช้แน่นอนนะครับไฟติดทุกดวงนะครับสภาพดีแน่นอนเพดานสะอาดนะครับผมไม่มีอะไรผิดปกติแน่นอนตรงนี้เก็บแว่นได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปนั่งข้างหลังกันต่อนะครับว่ากว้างไหมครับผมมานั่งที่ห้องโดยสารตอนหลังแล้วนะครับใครกำลังตามหารถเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วราคามันได้ราคาแบบนี้สภาพแบบนี้เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็กว้างขวางมากๆนะครับผมเนี่ยผมนั่งแบบว่าสบายๆเลยนะครับระยะทางไกลอะไรเงี้ยไฟติดทุกดวงนะครับระบบไฟเราเช็คก่อนส่งมอบรถทุกคันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเอารถไม่ดีส่งมอบให้ลูกค้านะครับลูกค้าขับรถไปทุกคันนะครับต้องใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นี่ครับพามาดูเบาะหลังกันเลยนะครับผมเปิดไฟให้ดูนะฮะไฟติดแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านหลังเบาะสภาพกิ๊บๆเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับแล้วก็เบาะไม่คงไม่ขาดนะครับเบาะสภาพแบบว่าอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับระยะระยะทางแบบว่านั่งไกลๆอะไรเงี้ยเรานั่งได้สบายแน่นอนมีเพาใส่ของซ้ายขวาแยกกันอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นซิปนะครับผมรูดขึ้นรูดลงได้เลยนะครับการออกแบบเขาดีมากๆเลยนะครับแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับเป็นเบาะที่ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพโครงสร้างรถกันต่อนะครับว่าโดนชนมาไหมครับมาผมพาไปดูโครงสร้างเลยนะนี่บานประตูคนขับนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับกลมแบนเรียบนะครับไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะครับมาดูที่หลังขวากันต่อเลยนะฮะเราเปิดให้ดูทุกบานนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับไม่มีการโดนชนการแก้ไขมาแน่นอนนะครับผมพาไปดูด้านซ้ายกันต่อครับมาดูที่หลังซ้ายกันเลยนะครับนี่นะครับแกะออกมายังมีซิลิโคนยางอยู่เลยนะแปลว่าของดีของเดิมของใหม่นะครับไม่มีการแก้ไขนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมไม่มีการหลอกกันนะครับมาดูที่บานสุดท้ายกันเลยนะครับบานหน้าซ้ายนะครับว่าเดิมไม่เดิมนะครับเปิดกันเลยนะครับผมดูให้ครบกันทุกบานนี่นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับไม่มีการแก้ไขซื้อรถไม่ถามพระไม่ถามผีนะครับมาดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราได้เครื่องของ Isuzu นะครับผมเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo เดิมๆเดิมๆของเขาเลยนะครับไม่มีการแก้ไขอะไรมานะครับดูที่คานหน้านะครับเม็ดอาร์คนะครับกลมแบนเรียบเดิมๆนะครับไหลมาตรงนี้นะครับนี่ครับสันลงสันหลังการเดินเส้นบงเส้นบัมของเขายังอยู่ครบถ้วนนะครับผมสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คไม่มีการแก้ไขไม่มีการโดนชนโดนจิ้มอะไรมาแน่นอนนะครับนี่ครับเพลทนะครับผมจากบริษัท Isuzu Motor ประเทศไทยจำกัดของเดิมๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบนะครับด้านขวาเหมือนด้านซ้ายเลยนะครับไม่มีการแก้ไขไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะครับผมทุกอย่างเดิมๆเดิมๆจากโรงงานแน่นอนไม่มีการโดนชนมาแน่นอนคันนี้ผมกล้าการันตีกล้าพูดเลยว่าเดิมทั้งคันเดิมรอบคันในสภาพที่โคตรสวยโคตรใหม่นะครับไม่ได้ใช้เลยเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากครับสรุปกันนะครับกับเจ้า ISUZU ADVENTURE MASTER รุ่น สามจุดศูนย์ นะครับได้เกียร์ Manual Transmission นะครับผมสภาพเดิมเดิมรอบคันนะครับได้สีเท่ๆแบบนี้สีอัลมอนด์น้ำตาลตัดทองนะครับดูมีเสน่ห์สง่ามากๆเลยนะครับขับไปที่ไหนก็ดูคลาสสิกตลอดกาลนะครับวันนี้ราคาลงมาเหลือแค่นะผมตั้ง หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับราคานี้ราคาเดิมเลยนะครับผมไม่ต้องโดนบวกเพิ่มอะไรแน่นอนนะครับไม่ต้องเสียภาษีเพิ่มเติมนะครับและที่สำคัญนะครับผมเราออกใบรับประกันอย่างนี้ให้เลยนะครับสีชมพูนะครับเรากล้ารับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับหากพบเจอที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับเรากล้าซื้อคืนราคารถยนต์ของเราทุกคันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากพบเจอนะสนใจคันนี้นะครับผมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับหรือโทรเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวมีทางแอดมินผู้ใจดีๆดูแลคุณแน่นอนนะครับห้ามพลาดนะครับคันนี้เดิมรอบคันรถปีศูนย์สี่สวยจะจัดครับ